นับถอยหลัง5 4 3หนึ่งอยู่ไหน เป็นพม่าแตกทัพไปแล้ว หนึ่งเดี๋ยวมาทางนี้ไม่ต้องเอาเก้าอี้มาเดี๋ยวมาเก้าอี้นี้แทนจะได้ไม่เสียเวลาครับหนึ่งมานี้มานี้นี่ สอง ก่อนอื่นบวก10คะแนนให้ทีมสองก่อนพร้อมมาก สาม สุดยอดเลยครับสี่ ห้า กติกาคืออย่ามีช่องว่างระหว่างวง ขยับเก้าอี้เข้ามาหากันนิดนึงโอเค เดี๋ยวแบงค์มาดูเก้าอี้3ตัวนี้หน่อย เอาละ
เนี่ยนี่ น้อยมันก็ไม่ฟัง